เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ map ของ All Star Tower Defense X นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละคร kokushibo นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครลับนะคุณผู้ชม หาได้จากตู้ summon เลยนะครับ นี่ ก็หาได้ทั้งตู้ Y แล้วก็ตู้ X เลยนะครับ มีโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม และในวันนี้นะครับผมได้โคคุชิโบเนี่ยเป็น buff ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าเป็นตัวที่ตีแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่มี buff ก็ตีเป็นหมื่นแล้ว และยิ่งมี buff เข้าไปอีกนะครับคุณผู้ชม มันจะโหดขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับตัวละครโคคุชิโบของผมนะครับ ยังไม่ได้ อีโว นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเออรู้สึกว่าด่านมันลงยากมากๆเลยไอการเก็บไอหลอดขวดเลือดมันเนี่ย มันยากเกินไปครับคุณผู้ชม ผมก็เลยว่าจะมารีวิวเป็นแบบว่ายังไม่ อีโว ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะคุณผู้ชมที่มันเป็นร่าง อีโว แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะครับ เป็นร่างที่ยังไม่ อีโว นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ Infinity กันนะครับ จะไปรีวิวที่ในโหมดนี้แล้วกัน อ่ะโอเค ไปเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเคมาครับคุณผู้ชม อย่างแรกเลยขอทำการฟาร์มตังก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในช่วงต้นเกมก็ต้องรีบฟาร์มตังก่อน เพราะโคคุชิโบเนี่ยมันใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เกมรอบนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีคูณสามนะครับคุณผู้ชม ผมมีแค่คูณสองมันก็เลยอาจจะช้าหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนเลยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ขอฟาร์มตังไปก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคมาครับคุณผู้ชม ตอนนี้ตังน่าจะพอรีวิวแล้วนะครับโคคุชิโบนะครับ ถ้าเราไม่มี buff All Star นะครับ หรือว่า buff ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ราคาวางจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ แต่พอเราได้ buff นี้มาแล้วเนี่ย ราคามันจะเพิ่มมาเป็น สามพันห้าร้อย เลยนะครับ ก็แพงมากเลยนะในการวาง อ่ะ เดี๋ยวเรามาวางกันเลย นี่นะครับ วางไปเลย damage นะครับ เลเวล หกสิบ damage จะอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ speed การโจมตีอยู่ที่ สองจุดสี่ วินะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสิบสอง นะครับคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวผมจะ up ไปเลยนะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็น สี่พัน นะครับ ขั้นต่อไปก็จะเป็น เจ็ดพัน ใช้เงิน เอ่อ ใช้เงิน up อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ อ่ะ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ damage กระโดดขึ้นมาแบบโคตรเวอร์เลยนะครับคุณผู้ชม จาก เจ็ดพัน นะครับ เพิ่มไปเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ แล้วก็ระยะคุณผู้ชมดูจาก สิบหก ขึ้นไปเป็น สามสิบสาม ครับ แต่ว่า speed การโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นี่เลย แล้วก็รูปแบบการโจมตีก็เปลี่ยนด้วยนะครับ จากอ่า Full เอ โอ อี เปลี่ยนมาเป็นนี่ครับคุณผู้ชม เปลี่ยนมาเป็นเอ่อผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ ตีเป็นเส้นตรงแล้วกันนะครับ ดู damage สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ buff นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำ buff วนให้ดูด้วยว่าถ้าเกิด buff วนแล้วเนี่ย มันจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วพอ up มาอีกขั้นนะครับ damage ก็จะเพิ่มมาเป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคุณผู้ชม ขั้นสุดท้ายของขั้นที่ไม่ อีโว นะครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ครับ <laughs> โคตรเวอร์อะและในโหมดนี้ได้เห็นว่า All Star มันมีเอ่อเรื่องอะไรนะ การ พี วี พี ใช่ไหมผมไม่รู้ว่า พี วี พี เนี่ยมันใช้เอ่อ ใช้ buff ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ได้นี่คือโคตรขี้โกงเลยนะคุณผู้ชม kokushibo ตีอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ครับ ระยะอยู่ที่ สี่สิบสี่ แล้วก็ speed การโจมตีอยู่ที่ หก วิเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำการ buff วนให้ดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าพอ buff วนแล้วเนี่ย damage ของ kokushibo นะครับจะเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวขอทำการ buff วนสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมพอผมได้ทำการ buff วนนะครับ การ buff วนเนี่ยจะ damage เพิ่มขึ้นมาให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มมาเป็น หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ครับ นี่คือ damage ที่ยังไม่ได้ EVO นะครับคุณผู้ชม และคิดดูว่าถ้าเกิดผม EVO แล้ว damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ผมว่ายังไงก็หลักแสนแน่นอนครับคุณผู้ชมสำหรับตัวละคร kokushibo นะครับ โกงมากและอีกอย่างคือเลเวลยังไม่ตันนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า kokushibo ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครมันเอ่อเลเวลตันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาน่าจะ แปดสิบป่ะ ไม่ แปดสิบ ก็น่าจะร้อยหนึ่งมั้งครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ใครที่อัพตัวละครเวลตันไปแล้วเนี่ย นี่ขนาดเวลยังไม่ตันนี่ก็ หกหมื่นสี่พัน แล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าเวลตันนี่จะ damage เพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะก็สำหรับตัวละคร kokushibo ก็ประมาณนี้นะครับ มี buff ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี buff ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ถ้าได้ buff ได้อะไรด้วยก็ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน มั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ และถ้าคุณดูอยากดูตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรีวิวให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้เจอกันครับ